Liverpool เล็งกักโปแทนที่ฟิร์มิโน่นะ เดมเบเล่ยังมีโอกาสหวนคืนบาร์เซโลนาอยู่นะ หวานเจี๊ยบคาร์วัลโญลั่นย้ายมา Liverpool เพราะเจเกนคอปคนเดียว ตำนานอิสตันบูลต่อกับเนวิลหลังแซะ Liverpool ทุ่มเงินต่อสัญญาซาร่าในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานที่ทางฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลสื่อเนเธอร์แลนด์รายงานข่าวว่า Liverpool ติดต่อเอเจนต์ส่วนตัวกับทางโคดี้กักโปกองหน้า PSV เพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวมาเสริมทัพซึ่งทาง PSV ต้องการค่าตัวประมาณ 34 ล้านปอนด์แต่ก็มีหลายทีมดังสนใจทั้งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลและก็ทางลีดโดยหงแดงต้องการยกครึ่งแนวรุกรายใหม่หลังเสริมทัพทั้งดูเยส คาร์วัลโญรวมไปถึงโชต้าและก็ดีอาร์สโดยมีซาร่าที่เพิ่งทุบสถิติค่าเหนื่อยสโมสรต่อสัญญาออกไปอีก 3 ปีเป็นแกนหลักเหมือนเดิมในครั้งนี้ โดยผลงานในฤดูกาลที่แล้วกักโปนั้นยิงไปทั้งสิ้น 21 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์จากการลงเล่น 47 นัดรวมทุกรายการช่วยทีมคว้ารองแชมป์ลีกและก็แชมป์ฟุตบอลถ้วยในครั้งนี้ บาร์เซโลนายังไม่ตัดขาดอุสมานเดมเบเล่แม้ว่าแนวรุกชาวฝรั่งเศสจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์และก็ตามทีหากปีกวัย 25 ปีรายนี้ตอบรับข้อเสนอจากสโมสรนะ ซึ่งทางอุสมานเดมเบเล่นั้นกลายเป็นฟรีเอเจนต์หลังสัญญาของทางเขากับทางบาร์เซโลนาหมดอายุตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาแต่อาชีพของปีกชาวฝรั่งเศสกับทางอาซูการาน่านั้นอาจจะยังไม่จบนะฮะหลังมีการรายงานข้อเสนอของทีมยักษ์ใหญ่แคว้นกาตาลุญญาอาจจะเป็นทางเลือกเดียวสำหรับแนวรุกวัย 25 ปีรายนี้ตามการรายงานจากทางบุนโจจบอดิโบเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเดมเบเล่ย้ายจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะมาค้าแข่งกับทางบาร์เซโลนาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2017 แต่เขาจะได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ฟื้นฟูร่างกายจากการบาดเจ็บก็ตามแต่ปีกชาวฝรั่งเศสกลับมาทำผลงานดีกันอีกครั้งในยุคของชาบีเอร์นันเดสจะทำให้เทรนเนอร์วัย 12 ปีรายนี้ต้องการเก็บนักเตะไว้ใช้งานต่อไปอย่างไรก็ตามการเจรจาเพื่อขยายสัญญาระหว่างสโมสรกับตัวแทนนักเตะนั้นไม่ได้มีความคืบหน้าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วจนกระทั่งเดมเบเล่กลายเป็นฟรีเอเจนต์แต่เขาก็ยังคงมีโอกาสหวนคืนคัมป์นูอีกครั้งหากตอบรับข้อเสนอจากทีมอาซูการาน่าที่ยอมลดค่าจ้างราวประมาณ 40% 6-7 ล้านยูโรต่อปีและจะรับค่าเหนื่อยเทียบเท่ากับทางอันซูฟาตีในรุ่นวัย 19 ปีในครั้งนี้ แนวรุกชาวโปรตุเกสเผยว่ากุนซือชาวเยอรมันเผยเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ยย้ายมาร่วมทีมหงแดงโดยทางฟาบิโอ คาร์วัลโญแนวรุกป้ายแดงของทาง Liverpool เผยได้ว่าทางเจอร์เก้นคล็อปคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทางเขาตัดสินใจ ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์โดยดาวรุ่งวัย 19 ปีรายนี้ ย้ายจากทางฟูแล่มมาร่วมทัพหงแดงด้วยสัญญาระยะยาวถึงปี 2027 พร้อมมอบหมายหมายเลข 28 ซึ่งเจ้าตัวตั้งเป้าจะขอพัฒนาฝีเท้าขึ้นเป็นนักเตะระดับโลกนะ และมั่นใจนะว่ากุนซือชาวเยอรมันจะช่วยเขาทำสำเร็จในครั้งนี้ ผมอยากเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก คุณต้องเล่นให้ดีที่สุดในครั้งนี้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมมาอยู่กับทาง Liverpool โดยหนึ่งในเหตุผลหลักที่ผมมาอยู่ที่นี่ก็เพราะเจเกนคอฟผมเห็นสิ่งที่เขาทำเพื่อจะพัฒนานักเตะไทยให้ยกระดับฝีเท้าขึ้น และผมมั่นใจนะว่าเขาคือคนที่เหมาะสมที่ผมจะร่วมงานด้วยในครั้งนี้ ดิทมาร์ ฮามันอดีตกองกลางของทาง Liverpool สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเอาคืนแกรี่เนวิลที่ทวิตข้อความแซะเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของ Mohamed Salah เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค โดยหงแดงจัดการจับดาวยิงอันดับหนึ่งของพวกเขาต่อสัญญาใหม่ได้สำเร็จโดยยอมมอบค่าเหนื่อยระดับ 3.5 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์พร้อมด้วยระยะเวลาการค้าแข้งต่อไปอีก 3 ปีหลังจากที่เจรจายืดเยื้อกันมานานตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วหลังจากนั้นไม่นานแกรี่เนวิลซึ่งเคยเป็นผู้เล่นของ Manchester United และปัจจุบันทำงานด้านพิธีกรและก็นักวิเคราะห์ทางสกายสปอร์ตได้ออกมาทวิตข้อความแซะข่าวนี้โดยระบุว่าพวกเขาโดนซาร่าเล่นงานเข้าให้เสียแล้วพร้อมด้วยอีโมจิรูปหัวเราะซึ่งเจ้าตัวนั้นน่าจะหมายถึง Liverpool ถูกทางนักเตะเรียกค่าเหนื่อยแพงในขณะที่ฟอร์มไม่โดดเด่นมากมายนักในช่วงหลังนี้ซึ่งข้อความดังกล่าวนั้นของทางเนวิลถูกวิจารณ์จากแฟนบอลและก็อดีตนักเตะหงแดงเป็นอย่างหนักโดยหนึ่งในนั้นก็คือดิทมาร์ ฮามันที่อดทนรอไม่ไหวจนต้องออกมาทวีตข้อความตอบโต้กลับเพื่อปกป้องอดีตต้นสังกัดและก็นักเตะรุ่นน้องโดยมีใจความนะว่าเล่นงานพวกเขาคืนด้วยการยิงไป 30 ประตูบวกเลยนะทุกซีซั่นไปเลยเอาให้รู้กันไปเลย สำหรับทางฮามันนั้นเคยอยู่ในทีม Liverpool ชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2005 ที่อิสตันบูลประเทศตุรกีโดยในเกมนั้นพวกเขาสามารถพลิกกลับเอาชนะเอซีมิลานด้วยการโดนจุดโทษหลังจากที่สกอร์ตามหลังในครึ่งแรกอยู่ถึง 3-0 ในครั้งนี้ หนึ่งในคำถามยอดฮิตในหมู่แฟนบอล Liverpool ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ Liverpool นั้นจะซื้อใครเข้ามาอีกไหมตราบใดที่ยังไม่มีนักเตะคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมมันก็น่าจะยังเป็นคำถามยอดฮิตต่อไปอยู่แล้วจนกว่าตลาดนักเตะจะปิดนะครับแต่อารมณ์ของคำถามนี้ไม่ได้ร้อนแรงเหมือนก่อนที่จะเปิดฤดูกาล 2019 หรือว่า 2021 ที่ผ่านมาต้องบอกว่าดุดันและก็เต็มไปด้วยคำถามมากมายโดย 2019 นั้นได้แค่ทางเซฟฟันเดอร์เบิร์ก ฮาวิเอเวเรียช อาเดียน และก็แอนดี้โปรนแกนซึ่งไม่มีใครเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ปี 2021 ซื้อมาแค่อิบราฮิมาโกนาเต้เสริมเกมรับแค่คนเดียวถ้ายังจำความรู้สึกนั้นได้เสียงวิจารณ์เรียกได้ว่าร้อนฉ่าเลยทีเดียวครับซึ่งช่วงก่อนจะเปิดฤดูกาล 2022 แม้ว่าจะมีคำถามเกิดขึ้นอยู่บ้างแต่ดีกรีความหงุดหงิดใจงุ่นง่านเล็กน้อยลงไปเยอะอารมณ์เป็นแค่ประมาณว่ามีอีกไหมมีอีกไหมล่ะถ้ามีก็ดีนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรและก็ยักไหล่ทำนองนั้น โดยแฟน Liverpool เข้าใจแนวทางการซื้อของนักเตะของทีมมากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับไม่เพียงเข้าใจเท่านั้นหากยังยอมรับมากยิ่งขึ้นด้วยเราอาจจะได้เห็นและก็แสดงความคิดเห็นความต้องการของเราว่าทีมยังขายจุดไหนอยากจะให้เติมเต็มจุดไหนอยากให้ทีมซื้อใครแต่ถ้าสุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นก็เข้าใจและก็ยอมรับมากขึ้นไม่ได้มีปฏิกิริยาเดือดดาลเมื่อเทียบกับครั้งก่อนๆนั้น ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญมันย่อมมีที่มาที่ไปและเหตุผลของมันก็คือเพราะผลงานในสนามล้วนๆที่ตอบความสงสัยของพวกเขาโดยเฉพาะ2ฤดูกาลที่เป็นคำถามหนักๆนั่นแหละครับไม่ซื้อใครเพิ่มจะไปสู้อะไรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ Liverpool โกย 99 แต้มคว้าแชมป์ขาดลอยในช่วงปี 2019 ซื้อแค่โกนาเต้คนเดียวจะไหวได้ยังไงกองกลางแล้วไม่มีตัวใหม่เลยเหรอไอที่มีอยู่ก็แค่ปริมาณไม่มีคุณภาพ Liverpool เก็บไปทั้งหมด 92 แต้มในลีกเข้าชิงเจ้ายุโรปคว้าแชมป์ FA คัพกับทางลีกคัพในฤดูกาล 2021 ในการนี้ผมชักจะรู้สึกว่าเจเก้นคอปนะโรคจิตขนาดแท้คือมักจะตอบคำถามแรงๆด้วยผลงานแรงๆกลับไปเสมอถ้าเป็นนักมวยก็พวกรอจังหวะปล่อยหมัดบวกเข้าปลายคางเวลาโดนต่อยอะไรทำนองนั้นผมจำได้ดีถึงการเรียกร้องให้ซื้อกองกลางมาเพิ่มเติมเมื่อฤดูกาลที่แล้วไอที่มีอยู่นั้นก็แย่งกันแค่ลงสนามแค่3คนเท่านั้นมันก็แค่ปริมาณไม่ได้มีคุณภาพเลยพอเห็นได้ว่ากองกลางของทีมมีทั้งเด็กมีทั้งแก่มีทั้งคนที่เจ็บบ่อยไม่เสริมใครเลยว่างใจเกินไปไว้รอดูกันแล้วกันงานนี้ เมื่อเราดูแล้วก็ได้เห็นคำตอบเมื่อที่เราดูในฤดูกาล 2019 นั่นนะครับก็ไอทีมที่ไม่ซื้อใครเลยนี่แหละครับที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยก็ไอกองกลางที่มีปริมาณที่ไม่มีคุณภาพพวกนี้นี่แหละครับเป็นกำลังสำคัญขับเคลื่อนทีมจนสร้างประวัติศาสตร์ลุ้น4แชมป์จนถึงวันสุดท้ายผลงานแบบนี้จะบอกว่าพวกเขามีแต่ปริมาณไม่มีคุณภาพคงไม่ได้แต่ก็แน่นอนครับมันย่อมมีคำถามสวนทางขึ้นมาอีกครั้งว่าถ้าสามารถเสริมกองกลางดีๆเก่งๆเข้าไปตั้งแต่แรกเนี่ยทีมอาจจะได้ทั้ง4แชมป์ไปแล้วไม่ใช่แค่2แชมป์อย่างที่เห็นเห็นไหมว่าช่วงท้ายของฤดูกาลนั้นเร่งกันไม่ขึ้นแล้วมันก็จะมีคำถามนี้ผุดขึ้นมาตามไม่หยุดหย่อนอยู่แล้วไม่มีวันจบจริงๆอยู่แล้วนะฮะและเราจะยิ่งแน่ใจได้ยังไงว่ากองกลางดีๆเก่งๆตัวใหม่ที่ว่านั้นจะเร่งขึ้นผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับแฟนบอลมักจะมองนักเตะเป็นคนๆไปคนนี้เล่นดีผ่านเก็บไว้คนนั้นเล่นแย่ห่วยขายทิ้งดีกว่าไหมคนนี้ใช้ได้แต่เจ็บบ่อยไม่ผ่านซื้อคนใหม่เถอะนะมันก็คงไม่แปลกใจที่จะมีความรู้สึกอะไรทำนองนั้นเหมือนเราดึงจานที่หอบจานบินแล้วก็ซื้อจานใหม่ใส่เข้าไปชั้นวางจานก็ดูดีขึ้นหรือเราเห็นรองเท้าคู่ที่เก่าชดเชยนะฮะไม่เข้ากับพวกก็หยิบออกไปแล้วก็ซื้อตัวใหม่เข้ามาแทนชั้นวางรองเท้าก็น่าดูยิ่งขึ้นเรามักจะมองหาส่วนเกินแล้วก็เขี่ยออกไปเท่านั้นแต่บางครั้งบางทีในแง่ของการทำทีมมันอาจจะไม่ง่ายที่จะเขี่ยส่วนเกินนั้นทิ้งไปเพราะส่วนเกินในสายตาของแฟนบอลอาจจะยังเป็นส่วนหนึ่งในทีมในสายตาของผู้จัดการทีมก็เป็นได้ จะเป็นส่วนหนึ่งในทีมด้วยเหตุผลไหนก็แล้วแต่ ยังอยู่ในแผนและก็ยังมองเห็นการพัฒนา มีประโยชน์ในห้องแต่งตัว หรืออาจจะขายไม่ออกทำให้โควต้ายังเต็มอยู่ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น เพียงแต่สุดท้ายแล้วเมื่อผู้จัดการทีมและก็ทีมงานเคาะตัดสินใจแล้ว ว่าส่วนเกินคนนั้นของแฟนบอลยังเป็นส่วนหนึ่งในทีมอยู่เสมอ ซึ่งถ้าจะมองไปในทีมเวลานี้เราอาจจะยังเห็นส่วนเกินอยู่ในบ้างในความรู้สึกนะ ซึ่งอเล็ก อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนใช้เวลาของเขาที่แอนฟิลด์บนความรู้สึกว่าเป็นส่วนเกินจากแฟนบอลมาหลายปีแล้ว และแน่นอนว่าในช่วงปิดฤดูกาลในการย้ายทีมที่เงียบกริบเขาก็จะอยู่ในความรู้สึกนั้นอีกครั้ง ความรู้สึกว่าแฟนบอลมองเขาเป็นส่วนเกิน มันเป็นเรื่องธรรมดานักฟุตบอลอาชีพต้องอยู่กับมันให้จงได้ เพราะทุกอย่างว่ากันว่าด้วยเหตุผล หรือว่าผลงานในสนามล้วนๆ วันที่เล่นดีแฟนบอลก็เชียร์ วันที่เล่นแย่อย่างต่อเนื่องแฟนบอลก็ย่อมมีสิทธิ์ตั้งคำถามอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางคำถามก็ดูโหดร้ายทำลายความรู้สึกกันมากไปหน่อย ใช้คำพูดที่ดูเหมือนไม่ได้มองเขาเป็นคนคนนั้น หรือคนหนึ่งที่มีจิตใจชีวิตเลย แต่ก็นั่นแหละครับนักฟุตบอลอาชีพจะทำยังไงได้ก็ต้องอดทนให้ได้ใช่ไหมครับ เพราะผมไม่รู้ว่าทำไมคล็อปถึงยังเชื่อใจออกเล็กเชมเบอร์เลน แต่ถ้าเขาและก็ทีมงานตัดสินใจแล้วว่ายังเชื่อใจนักเตะคนนี้ ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะไม่เชื่อใจและก็ให้กำลังใจเขากันต่อไป ซึ่งงานนี้ต้องลองเดาใจคล็อปและก็ทีมงานกันดูนะครับว่าเขามองตลาดซื้อขายที่เหลือเนี่ยอีก 2 เดือนนี้อย่างไร และจะมีใครเข้ามาใหม่อีกหรือไม่ แต่ที่แน่เมื่อทุกอย่างไปได้บทสรุปแล้ว เราก็จะได้เห็นทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งในทีมของเราในรายการนี้อย่างแน่นอน และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ